หมอกไหลมาเอื่อยๆนะฮะ เราอยู่ที่อุทยานแห่งชาติพุเตยนะครับ ตรงหน่วยที่3นะฮะ ตรงที่ทางจุดพักแรมจะเดินขึ้นเขาเทวดานะฮะ หมอกกำลังไหลมานะ 7:30 วันนี้วันอาทิตย์ที่ 20 กรกฎาคม 2557 นะ ฝนโปรยมาเบาๆนะครับ นะเห็นไหม หมอกไหลด้วย สวยงามเลยนะฮะ มาชื่นชมธรรมชาติกันนะฮะ อันนี้ ตอนเช้า อีกพักหนึ่งเราจะเดินขึ้นยอดเขาเทวดานะฮะ ยอดเขาเทวดานี่เป็นเขาที่มีความสูง ที่สุดของจังหวัดสุพรรณบุรีนะฮะ ความสูง 1,123 เมตรจากระดับน้ำทะเล เห็นไหม แต่ที่เราถ่ายอยู่นี่ไม่ใช่เขาเทวดานะฮะ เป็นเขาลูกข้างๆนะ ให้ดูว่าหมอกมันไหล สวยมาก เย้